สวัสดีค่ะ ดิฉัน เปรมิกาพันเมือง นักข่าวเยาวชน Nongphaidusitประชาสรรค์ NPS News วันนี้โรงเรียนของเราได้จัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2565 ค่ะ จะเป็นอย่างไรไปติดตามกับเราได้เลยค่ะ
Fresh green bean.
8, 9. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Button.
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2565 โรงเรียนบ้าน Nongphaidusitประชาสรรค์ ได้จัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษปีการศึกษา 2565 เนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของโลก และในปัจจุบันภาษาอังกฤษคือภาษานานาชาติ เป็นภาษาที่มีมนุษย์บนโลกใช้ติดต่อสื่อสารกันเป็นหลักมากที่สุดในโลก เป็นภาษาหลักของประชากรกว่า 360 ล้านคน อีกทั้งยังเป็นภาษาที่สองของประชากรกว่า 750 ล้านคนทั่วโลก นอกจากนี้ ภาษาอังกฤษยังถือเป็นภาษาทางราชการของ 61 ประเทศ และเป็นภาษาหลักในหลายรัฐทั่วโลกอีกด้วย ถือเป็นภาษากลางที่ใช้ติดต่อสื่อสารระหว่างประชากรในประเทศต่างๆ ทั้งในส่วนของการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ทำให้สื่อต่างๆที่เผยแพร่ในระดับนานาชาติ จะใช้ภาษาอังกฤษทั้งสิ้น
Chop, chop, and
ด้วยเหตุผลนี้ โรงเรียนบ้าน Nongphaidusitประชาสรรค์ จึงได้จัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของนักเรียน ทั้งทักษะการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และสร้างทัศนคติที่ดีของนักเรียนต่อวิชาภาษาอังกฤษ สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน และในอนาคตได้ ภายในงาน นางดารุณีศรีบุรินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน Nongphaidusitประชาสรรค์ เป็นประธานในพิธีเปิด กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษปีการศึกษา 2565 คุณครูณสุภา ธนาลักษณ์เกษม เจ้าของโครงการ เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
หนึ่งตั้งใจสองเก็บความรู้สิ่งที่แม่ครูได้สอน
การจัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ มีบุคลากรโรงเรียนบ้าน Nongphaidusitประชาสรรค์เข้าร่วมจำนวน 20 คน วิทยากรภายนอกจำนวน 8 คน และนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 205 คน ประกอบด้วยกิจกรรมฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานที่ 1 แนะนำตัว ฐานที่ 2 ของดีในชุมชน ฐานที่ 3 วัตถุดิบ ฐานที่ 4 วิธีการทำอาหาร ฐานที่ 5 ประโยชน์ของอาหาร และฐานกิจกรรมนำเสนอผลงาน
ชื่อไปครับ ต่อไป
Slice, slice, slice.
สุมิศักดิ์จินดามังเทพทานตาคารถ่ายภาพ วนิสาวงอินตัดต่อ เปมิกาพันเมือง NPS News นักข่าวเยาวชน Nongphaidusitประชาสรรค์ โรงเรียนร่วมพัฒนาพาร์ทเนอร์ชิพสคูล รายงาน